อเพลงณเวลานี้โลกกำลังจะประองประเทศไทยอย่างใกล้ชิดเสียงเครื่องยนต์คำรามของเครื่องบินขับไล่ดังกระหึ่มทั่วฟ้าโคราชท่ามกลางบรรยากาศตึงเครียดที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมา jas สามสิบเก้า Gripen F ห้า Super Tigris และ F สิบหก Fighting Falcon เครื่องบินขับไล่สามแบบที่ทรงพลังที่สุดของกองทัพอากาศไทยบัดนี้ได้รับคำสั่งให้ขึ้นประจำการแบบเต็มพิกัดพร้อมพร้อมติดอาวุธเต็มลำนี้ไม่ใช่การฝึกซ้อมปกติไม่ใช่เพียงการแสดงแสนยานุภาพแต่นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าประเทศไทยกำลังเตรียมพร้อมพร้อมต่อทุกสถานการณ์ไม่คาดคิดภายในฐานทัพอากาศโคราชกำลังเกิดความเคลื่อนไหวขนาดใหญ่หน่วยนักบินระดับแนวหน้าเข้าประจำการเครื่องยนต์ถูกสตาร์ทพร้อมพร้อมกันท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผาและสายลมที่ตึงเครียดบรรยากาศที่นี่คล้ายกับกำลังจะเกิดบางอย่างในไม่ช้ากองทัพอากาศไม่ได้เพียงแค่เคลื่อนย้ายเครื่องบินแต่พวกเขาได้ติดตั้งอาวุธพิเศษลงบนปีกของแต่ละลำ gbu สิบสอง ป่วยระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์หนัก ห้าร้อย ปอนด์และทั้ง หกสิบห้า มาขีปนาวุธนำวิถีสำหรับทำลายเป้าหมายภาคพื้นดินทั้งสองคืออาวุธระดับแนวหน้าที่เคยถูกใช้ในสนามรบทั่วโลกจากอิรัก อัฟกานิสถานซีเรีย และยูเครนวันนี้มันถูกติดตั้งอยู่ภายใต้เครื่องบินรบของไทยพร้อมพร้อมออกปฏิบัติการจริงทุกเมื่อไพ่แจกลบสามสิบเก้าจากสวีเดนมันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบทั่วไปแต่มันคือนักล่าแห่งเวหามันสามารถเร่งความเร็วทะลุ สองพัน กลมชมพร้อมพร้อมเทคโนโลยีล่องหนและเรดาร์รอยรุ่นล่าสุดการบรรทุก gbu สิบสอง บนไพ่ทำให้มันกลายเป็นอาวุธสังหารแม่นยำสูงระดับ ฟีสแพด เอฟ ห้า Super Tigris แม้จะมีต้นกำเนิดมานานแต่การปรับปรุงล่าสุดโดยไทยทำให้มันยังคงคงเป็นนักสู้ที่ดุเดือดเมื่อจับคู่กับขีปนาวุธทำหกสิบห้า maverick มันสามารถทำลายรถถังป้อมปืนและโครงสร้างทางทหารได้ในพริบตาเดียว F สิบหก Fighting Falcon นักล่าที่ขอบฟ้าโลกมานานหลายทศวรรษเป็นเครื่องบินที่ผ่านสมรภูมิจริงมาแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งและครั้งนี้มันกำลังเตรียมพร้อมพร้อมปกป้องผืนฟ้าไทยด้วยระเบิด gbu สิบสอง เป้าหมายที่มันเล็งไม่เคยลอดสิ่งที่หลายคนสงสัยคือทำไมต้องโคราชคำตอบชัดเจนโคราชคือจุดยุทธศาสตร์ใจกลางประเทศสามารถส่งกำลังขึ้นเหนือใต้ตะวันออกหรือไปยังชายแดนได้ในเวลาไม่กี่นาทีมีรันเวย์ที่ยาวรองรับเครื่องบินรบทุกประเภทและมีฐานอาวุธที่สามารถโหลดอาวุธหนักได้ทันทีภาพจากดาวเทียมเผยให้เห็นเครื่องบินทั้งสามแบบจอดเรียงรายพร้อมพร้อมอาวุธเต็มพิกัดใต้เครื่องบินมีระเบิดและมิสไซล์จำนวนมากรถบรรทุกเชื้อเพลิงและรถลำเลียงอาวุธเคลื่อนไหวตลอดเวลาทหารจากหน่วยพิเศษแท็กกำลังวางแผนร่วมกับนักบินระดับสูงทุกคนรู้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ใช่การซ้อมธรรมดาแหล่งข่าววงในจากกองทัพอากาศเผยว่านี่คือสถานการณ์เตรียมพร้อมพร้อมขั้นสูงสุดพร้อมพร้อมตอบโต้ทุกภัยคุกคามทั้งจากอากาศและภาคพื้นดินไม่ว่าจะมาจากรัฐใดกลุ่มใดหรือการรุกรานใดๆความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังจากรายงานข่าวลับว่าอากาศยานไม่ทราบฝ่าย พยายามบินรุกล้ำเข้าสู่เขตชายแดนภาคตะวันพร้อมพร้อมทั้งกิจกรรมเรดาร์ผิดปกติในทะเลอ่าวไทยจึงไม่น่าแปลกใจที่กองทัพไทยต้องแสดงกำลังแบบไม่ปิดบังหลายประเทศในภูมิภาคต่างเริ่มจับตามองนักวิเคราะห์ทางทหารจากต่างชาติกล่าวว่านี่ไม่ใช่แค่การเตรียมพร้อมพร้อมป้องกันแต่คือการแสดงสัญญาณเชิงรุกมีความเป็นไปได้ว่าไทยอาจกำลังวางแผนบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าที่คิดโซเชียลมีเดียในประเทศเต็มไปด้วยภาพไกรเพน F ห้า และ F สิบหก บินเหนือท้องฟ้าโคราชหลายคนออกมาถ่ายวิดีโอเสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มเหมือนโลกหยุดหมุนชั่วขณะคนในพื้นที่เล่าว่าเครื่องบินบินต่ำมากเห็นชัดเจนว่ามีของหนักใต้ปีกตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นเครื่องบินรบติดอาวุธแบบนี้มาก่อนรู้เลยว่านี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่ๆแม้จะยังไม่มีคำสั่งยิงจริงแต่ทุกอย่างบ่งบอกว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่โหมดพร้อมพร้อมรบอย่างเต็มรูปแบบคำถามคือใครคือเป้าหรือนี่เป็นเพียงการเตือนการติดอาวุธ gbu-12 และทั้งหกสิบห้ากับเครื่องบินทั้งสามแบบไม่ใช่เรื่องเล่นนี้คืออาวุธระดับทำลายล้างสูง gbu สิบสอง ใช้เลเซอร์นำทางสามารถเจาะเป้าหมายได้แม่นยำในระดับเมตรมันถูกออกแบบมาเพื่อการโจมตีผ่าตัดโดยไม่สร้างความเสียหายต่อสิ่งรอบข้าง เอ็ม หกสิบห้า มาก็เป็นขีปนาวุธอัจฉริยะใช้กล้องอินฟราเรดและทีวีเล็งเป้าหมายสามารถทำลายยานเกราะแรงสะสมอาวุธและโครงสร้างภาคพื้นได้ในพริบตาทั้งสองแบบเป็นอาวุธที่กองทัพสหรัฐใช้ในการปฏิบัติการสงครามอย่างต่อเนื่องและวันนี้ไทยมีศักยภาพไม่ต่างจากมหาอำนาจเหล่านั้นสิ่งที่น่าสนใจคือความร่วมมือระหว่างนักบินไก่นอ F ห้า และ F สิบหก พวกเขาฝึกประสานงานกันจนสามารถทำงานเป็นทีมได้อย่างไรรอยต่อระบบสื่อสารภายในเชื่อมโยงกับระบบเรดาร์ระดับสูงมีการแบ่งเป้าหมายบริหารพื้นที่และทำแผนร่วมทั้งหมดนี้คือความล้ำสมัยของกองทัพอากาศไทยในยุค สองพันยี่สิบห้า ในห้องควบคุมการปฏิบัติการมีแผนที่ดิจิทัลเคลื่อนไหวแบบเลแถมเครื่องบินแต่ละลำมีสัญญาณระบุตำแหน่งแสดงบนจอการสื่อสารระหว่างนักบินกับผู้ควบคุมเป็นไปอย่างเคร่งครัดทุกขั้นตอนดำเนินด้วยความแม่นยำแม้แต่เวลาออกตัวก็ถูกคำนวณตามระดับความเร็วลมและแรงดันอากาศผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันความมั่นคงแห่งหนึ่งให้ความเห็นว่านี่เป็นการแสดงให้เห็นว่าไซมาลดป้องกันตัวเองได้ในระดับสูงสุดหากมีการลุกล้ำประเทศไทยพร้อมพร้อมตอบโต้ทันทีด้วยอาวุธที่แม่นยำและรุนแรงแม้กองทัพจะไม่ได้ระบุเป้าหมายหรือสถานการณ์เฉพาะแต่ความเคลื่อนไหวนี้เป็นเหมือนการส่งคำเตือนอย่าลองของในยุคที่ภัยคุกคามสามารถมาจากทั้งภายนอกและภายในไทยจำเป็นต้องเตรียมพร้อมพร้อมทั้งทางบกน้ำและอากาศการประจำการไกลเพน F ห้า และ F สิบหก หกนครคือสัญลักษณ์ว่ากองทัพไทยพร้อมพร้อมเสมอสถานการณ์อาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแต่ขอให้มั่นใจว่าท้องฟ้าไทยจะไม่ถูกยึดครองและหากศัตรูคิดจะลองดี jas-39 F ห้า และ F สิบหก พร้อมพร้อมตอบโต้ในเสี้ยววินาทีด้วยพลังทำลายล้างจาก gbu สิบสอง และทั้งหกสิบห้า การเคลื่อนไหวนี้จะนำไปสู่สิ่งใดแค่เตือนหรือจุดเริ่มต้นของบางโลกกำลังจับตามองและไทยกำลังเดินบนเส้นทางของมหาอำนาจภาพถ่ายล่าสุดจากฐานทัพโคราชในช่วงเช้ามืดเผยให้เห็นการเติมเชื้อเพลิงล้ำตัวแบบต่อเนื่องทีมช่าง อากาศทำงานแข่งกับเวลาตรวจสอบระบบนำวิถีและสแกนโครงสร้างของเครื่องบินทุกรายละเอียดแม้กระทั่งอุณหภูมิภายนอกและระดับความดันยางของล้อเครื่องบินก็ถูกควบคุมอย่างเข้มงวด เพราะในภารกิจจริงแม้แต่ความคลาดเคลื่อนเพียงเล็กน้อยอาจหมายถึงความพ่ายแพ้จอมอนิเตอร์ในหอบังคับการเรืองแสงสีน้ำเงินมีข้อมูลเป้าหมายเสมือนถูกโหลดเข้าสู่ระบบของเครื่องบินแต่ละลำนักบินถูกเรียกเข้ารวมเพื่อรับคำสั่งปฏิบัติการในกรณีฉุกเฉินทุกคำสั่งคือรหัสทุกแผนคือความลับและทุกคนรู้ว่านี่คือช่วงเวลาที่พวกเขาฝึกซ้อมมาทั้งชีวิตในขณะที่เครื่องบิน jas สามสิบเก้า Gripen ลำหนึ่งทะยานขึ้นจากรันเวย์อย่างงดงามเสียงเครื่องยนต์หอมสิบสองแบบเทอร์โบแฟนคำรามสั่นสะเทือนมันพุ่งตรงขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยมุมไต่สูงเฉียบคมตามหลังด้วย F ห้า Super Tigris ที่ยังคงแข็งแกร่งไม่แพ้รุ่นใหม่และสุดท้ายคือ F สิบหก Fighting Falcon ที่ติดตั้งกล้องเฟอระบบอินฟราเรดเพื่อค้นหาเป้าหมายในเวลากลางคืนโดยเฉพาะหลายคนในโซเชียลเริ่มตั้งคำถามว่าสถานการณ์นี้เป็นการตอบโต้ต่อภัยคุกคามจากประเทศใกล้เคียงหรือไม่บางคนคาดว่าอาจเกี่ยวข้องกับกิจกรรมผิดปกติในทะเลจีนใต้ที่กำลังมีความขัดแย้งแฝงตัวระหว่างมหาอำนาจโดยประเทศไทยอยู่ในจุดที่กลยุทธ์ระดับภูมิภาคกำลังทับซ้อนอย่างไรก็ตามไม่มีคำแถลงการใดจากรัฐบาลหรือกองทัพที่ยืนยันเรื่องนี้มีเพียงการสื่อสารว่าประเทศไทยมีสิทธิเต็มที่ในการปกป้องน่านฟ้าของตนและการเคลื่อนไหวของเครื่องบินรบเป็นเพียงมาตรการเตรียมพร้อมพร้อมในภาวะปกติขั้นสูงแต่คำว่าปกติในสายตาของผู้ที่อยู่ในโคราชตอนนี้คือภาพของเครื่องบินที่บิวนาเหนียวฟ้าทุกชั่วโมงเสียงระเบิดจำลองที่ดังสนั่นจากการฝึกทิ้ง gbu สิบสอง บนเป้าหมายจำลองในเขตฝึกและกลิ่นของน้ำมันเชื้อเพลิงได้จกหรือหนึ่งที่ลอยคละคลุ้งไปทั่วแนวฐานทับสิ่งที่ชาวบ้านโคราชรู้คือสถานการณ์ไม่ปกติแน่นอนมีรายงานจากสายข่าวความมั่นคงว่าหน่วยสอดแนมพิเศษของไทยได้ตรวจพบการเคลื่อนไหวของยูเอฟหรืออากาศยานไร้คนขับที่ไม่ทราบฝ่ายบินใกล้แนวชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและในบางพื้นที่ตรวจพบการรบกวนคลื่นเรดาร์ความผิดสูงทำให้ไทยตัดสินใจเปิดปฏิบัติการตาตะวันออกซึ่งมีเป้าหมายหลักคือการเฝ้าระวังและพร้อมพร้อมตอบโต้หากมีการรุกล้ำในปฏิบัติการนี้ jas สามสิบเก้า Gripen มีหน้าที่หลักคือการควบคุมน่านฟ้าด้วยและเพศูนย์ห้า แอมสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร พร้อมๆส่งข้อมูลเรแทมกลับมายังศูนย์บัญชาการ F ห้า Super Tigris รับหน้าที่ซุ่มโจมตีในระยะกลางและทำลายเป้าหมายภาคพื้นด้วย หกสิบห้า ที่สามารถระเบิดรถถังได้ภายในวินาทีเดียว F สิบหก ทำหน้าที่สนับสนุนจากแนวหลังพร้อมๆทั้งติดตั้ง gbu สิบสอง เพื่อเข้าโจมตีเป้าหมายที่ถูกระบุแน่ชัดแล้วด้วยเลเซอร์การใช้ gbu สิบสอง ในปฏิบัติการลักษณะนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเลือกทำลายเฉพาะจุดหยุดโดยลดผลกระทบต่อพลเรือนในมุมของกองทัพอากาศไทยการแสดงแสนยานุภาพครั้งนี้เป็นทั้งการย้ำเตือนและสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่าประเทศยังคงมั่นคงปลอดภัยและพร้อมพร้อมตอบโต้ทุกภัยคุกคามแต่ในมุมของ ฝ่ายตรงข้ามมันคือสัญญาณเตือนอันชัดเจนว่าสายฟ้าอาจตกลงกลางสนามรบในพริบตาเดียวภาพที่ปรากฏต่อหน้าคือ JAS ลบสามสิบเก้า Gripen กางอาวุธอย่างสง่างามตามเหนือขอบฟ้า F ห้า ที่โฉบลงในระดับต่ำพร้อมพร้อมลำแสงอินฟราเรดที่นำทางและ F สิบหก ที่ค่อยๆลอยขึ้นสู่ความสูงก่อนจะหายวับไปกับเมฆสีเทาแม้วันนี้จะยังไม่มีเสียงระเบิดของ gbu สิบสอง หรือเสียงคำรามของทั้ง หกสิบห้า จริงๆแต่สัญญาณทั้งหมดคือคำตอบที่โลกควรฟังให้ชัดเจนประเทศไทยจะไม่ยอมให้ใครล้ำเส้นโอภาพล่าสุดจากฐานทัพโคราชเผยให้เห็นการเติมเชื้อเพลิงและตรวจสอบระบบนำวิถีอย่างละเอียดทีมช่างทำงานแข่งกับเวลาตรวจแม้กระทั่งแรงดันยางของล้อเพราะความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจหมายถึงความพ่ายแพ้จอมอนิเตอร์ในหอบังคับการเรืองแสงด้วยข้อมูลเป้าหมายเสมือนถูกโหลดเข้าสู่ระบบนักบินได้รับคำสั่งปฏิบัติการฉุกเฉินอย่างเข้มงวดขณะที่ JAS ลบสามสิบเก้า Gripen ลำแรกทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยเสียงเครื่องยนต์โหมสิบสองที่สั่นสะเทือนตามด้วย F ห้า Super Tigris และ F สิบหก Fighting Falcon ที่ติดตั้งกล้องอินฟราเรดแม้หลายฝ่ายยังตั้งคำถามว่านี่คือการตอบโต้ภัยคุกคามจากประเทศเพื่อนบ้านหรือเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในทะเลจีนใต้แต่รัฐบาลและกองทัพยังไม่ออกแถลงการมีเพียงคำยืนยันว่าประเทศไทยมีสิทธิเต็มที่ในการปกป้องน่านฟ้าของตนวันนี้แม้ยังไม่มีเสียงระเบิดจริงของ gbu สิบสอง หรือ F หกสิบห้า แต่ทุกสัญญาณชัดเจนว่าประเทศไทยจะไม่ยอมให้ใครล้ำเส้นโลกกำลังจับตาและไทยกำลังแสดงศักยภาพในฐานะชาติที่พร้อมพร้อมยืนหยัดอย่างมั่นคงบนเวทีโลกคำกริยา